สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Safe Style นะครับผม เย้ เห็นอย่างนี้ ผมเป็นไง หน้าเป็นไง เป๊ะเวอร์ใช่ไหมอยากบอกว่าวันนี้คือแบบมีความบังเอิญมากที่เราอะได้บัตร fan meet ของ KIM MINGUE มานะครับผม นี่เลย ปริง
이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데.
ซึ่งคนนี้เป็นพระเอกที่แบบว่าเราค่อนข้างจะแบบว่าติดตามแล้วก็ชื่นชอบมากเลยเนาะ คือจริงๆตามเขามาตั้งแต่เรื่อง Business Proposal แล้วที่เขาได้เป็นพระรองนะครับผม ซึ่งแบบวันนี้เขาว่าจะมีแฟนมีตที่เมืองไทยแล้ว ซึ่งเราก็ได้บัตรมาด้วย วันนี้เราก็เลยจะมาทำแบบว่า Makeup Tutorial สำหรับการไปดู KIM MINGUE กันนะครับผม อยากรู้ว่าเราทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็คือหน้าสดกันนะครับทาขั้นตอนของการบำรุงแล้วก็การแดดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเราจะมาเริ่มขั้นตอนการเมคอัพกันเลยนะครับ ก็ขอเริ่มด้วยนี่เลยครับผม Primer นะครับผมของ Intuit นะครับผม Primer plus All Matte Pore Invisible Hydration Energy Urban Chill นะครับผมนี่เลย วิธีเดิมมันคือบีบใส่หลังมือเนาะคือเนื้อของตัวนี้จะมีความแบบสีออกครีมครีมนิดนึงนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ ก็เริ่มมาการแบบวอร์มเหมือนเดิมแล้วก็ทาไปที่หน้าผากก่อนเลย เกลี่ยนะฮะ บอกว่าค่อยๆเกลี่ยนะทุกคนเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็น primer เนาะคือถ้าเราเกลี่ยมากมันอาจจะแบบเกิดความแบบเป็นขุยได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตั้งแต่ใช้ของตัว Intuit นี้มาเนี่ยไม่เคยเป็นนะขุยอะ รู้สึกว่าพอทาไปอะมันจะให้แบบ เนื้อสัมผัสแบบ เขาเรียกไงอะลื่นๆนะครับ เกลี่ยทั่วใบหน้านะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นเขาเรียกไงเป็นงานแบบแฟนมีตคอนเสิร์ตเนาะ คนก็คือจะเยอะมากแล้วก็น่าจะมีความแบบว่าอยู่นานมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ ในฮอลล์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการแบบว่าความแน่นนิดนึงนะฮะรองพื้นที่เซฟเลือกใช้ครับก็คือจะเป็น ของ Makeup Forever HD Skin นะครับผมนี่เลย นะครับเริ่มเลยใช้ประมาณปั๊มครึ่งนะครับทั่วหน้าเทคนิคก็คือการ tap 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 ก่อนแล้วก็ ลงไปที่หน้าเลยนะฮะลงไปจุดๆไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ เหมือนเดิมฮะใช้ฟองน้ำ นะฮะ อันได้มาจาก รองพื้นของจองแซมุน นะแล้วก็ค่อยๆแท็บนะครับ แท็บไปทั่วหน้าก่อนอันดับแรกเลย คือรองพื้นมันจะมีความแบบลายๆนิดนึงนะ คนที่แบบว่าไปซื้อตามนี้อย่าคาดหวังก็แบบทาปุ๊บกริบโนจ้ะไม่ใช่ คือทาแล้วเนี่ยน่าจะมีความแบบว่าผ่องขึ้น ดูแบบว่าเนียนผิวเนียนดูผิวสุขภาพดีอะครับ แต่ไม่ถึงขั้นแบบปกปิดเนียนกริบขนาดนั้นเนาะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราต้องการความปกปิดนะแต่เรายังต้องรักษาความธรรมชาติไว้ความแบบ natural ไว้ความเมคอัพแบบว่า no make up แต่ใช้เมคอัพมากกว่า10ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ นิดนึง สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนของการลงคอนซีลเลอร์นะครับจะใช้ตัวนี้เลยครับผม MAC Prep and Prime นะครับผมซึ่งแบบว่า เป็นแบบพู่กันอย่างนี้เนาะแบบปิดเอาอย่างเงี้ยฮะ ก็ลงที่หลังมือเหมือนเดิมนะครับผมบิดออกมาลงที่หลังมือก่อนอย่างนี้นะฮะคือตัวเนี้ยเซฟใช้ลงที่บริเวณใต้ตาเนาะ เพื่อต้องการลดความคล้ำของใต้ตานะครับผม ลงไป3ขีดอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ช่วงแบบว่า หน้าผากนิดนึง จมูกหน่อยๆนะฮะแล้วก็ คางนะฮะ แล้วก็ใช้ ฟองน้ำเหมือนเดิมครับค่อยๆแท็บ ค่อยๆเกลี่ยนะครับผมเกลี่ยเบาๆนะครับ บริเวณใต้ตา เราบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือเกลี่ยง่ายมากทุกคน คือมันหายไปเลยเว้ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบปื้นๆอะไรอย่างเงี้ยใต้ตาจะมีความแบบสว่างขึ้นเล็กน้อยนะฮะรวมถึงช่วงบริเวณหน้าผากด้วย นะฮะ แล้วก็หันจมูกนิดนึง อ่ะ เรียบร้อยแล้วทุกคนดูเลยเป็นไง หน้าแบบว่า ใสขึ้นเนาะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเซก็จะทำการลงแป้งฝุ่นนะครับเพื่อเซตทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าเราไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนซีลเลอร์ทั้งรองพื้นนะครับผม วันนี้เซก็เลือกใช้นี่ครับ Chanel นะครับผมชื่อรุ่นว่า Chanel Natural Finish Loose Powder นะครับผมสำหรับเซตเนี่ยเลือกใช้สี Natural นะครับผมเบอร์ 20 นะครับนี่ นะฮะขอใช้จากกระปุกเก่าก่อน ไม่อยากให้ดูเพราะมันเขลอะมากทุกคนแบบว่าเละมาก นะฮะ สำหรับฟองน้ำเนี่ยเซตจะใช้ด้วยใช้ของฟองน้ำของตรีนะครับผมเพราะรู้สึกว่าฟองน้ำของตรีเนี่ยค่อนข้างจะแบบนุ่ม แล้วแบบสบายผิวมาก วิธีใช้ก็คือเอามา warm กับมือก่อนนะครับผม แล้วค่อยๆกดเบาๆไปที่ใบหน้า ค่อยๆกดไปนะครับ กดเหมือน setting มันครับเหมือนกดให้มันอยู่ฮะ ให้สิ่งที่อยู่บนใบหน้าเรามันแนบไปกับผิวมากขึ้นนะฮะ กดเบาๆพอ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเบลอรูขุมขนนะครับผมนี่เลย เลือกใช้ตัว NARS นะครับผม ชื่อรุ่นว่า NARS Translucent Crystal Light Reflecting Setting Powder นะครับผม หรือที่ทุกคนรู้จักของ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของแป้งนางฟ้านั่นเองนะครับ นี่นะฮะเซฟก็เลือกใช้วิธีการลงด้วยแปรงนะครับผม ใช้เหมือนเดิมเลย แปรงซิกมานะครับ ก็ลงมาเลยจ้า ลงไปจบเบาๆนะ ค่อยๆลงทั่วหน้า นะฮะ อันนี้อยากบอกว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะทุกคน ไม่ว่าคุณจะสีผิวขาว เหลือง ชมพู สีแทน หรือว่าผิวคล้ำเนี่ยใช้ได้หมด เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีสีทุกคน มันเป็นแบบใสๆอ่ะ เป็นเนื้อแป้งแบบออกขาวๆใสๆอะครับ เหมือนมันเป็น translucent ไม่มีสีอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งแบบว่า แต่ว่าพอลงไปที่หน้าเราปุ๊บเนี่ย มันไงรู้ไหมมันเบลอทุกคน มันไปเบลอแบบว่ารูขุมขนหรือว่าส่วนไหนที่แบบ เราแบบเกลี่ยไม่ดีหรือว่าส่วนที่แบบว่าผิวเราไม่สม่ำเสมอ มันจะช่วยเบลอให้มันแบบดูนวลดูเนียนขึ้นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการลงแป้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เซฟเลือกใช้ตัว Make Up Forever Matte Velvet Skin นะครับผม สี Y245 นะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น Blurring Powder เนาะ คือจริงๆตัว NARS หรือว่า Chanel เนี่ยมันก็ช่วยแล้วแหละ เพียงแต่ว่า ต้องการความแบบว่าแน่นนิดนึง แน่นนิดนึง แต่ยังคงความธรรมชาติอยู่ทุกคน ใช้แปรงเดิมเลย แปรงที่ใช้กับ NARS นะครับผม tap ลงไปที่ตัวแป้งเนาะ แล้วเราก็ลง เซตไปที่ หน้าเราอีกทีหนึ่ง คือที่เซฟชอบตัว <coughs> Make Up Forever ตัวเนี้ยพอรู้ปะคือตอนเราทาไปมันดูเหมือนมัน matte matte นะ แต่พอเรารู้สึกว่าเหงื่อเราเริ่มออกอะรู้สึกว่าหน้าผิวมันเด้งขึ้นเว้ย มันแบบ มันนวลขึ้นเด้งขึ้นแล้วก็แบบให้ความธรรมชาติค่อนข้างสูงอะ มันเหมือนกับว่าผิวเราแบบเหงื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันไม่หยาเว้ย มันแบบมันนวลอะพูดไงดีอะนวลเนียนอะ นั่นแหละ ลองใช้ดูเชื่อเหอะ เห็นลงขนาดนี้นะจ๊ะ แต่ว่า พอเราออกไปข้างนอกปุ๊บ เหงื่อไหล เจอมลภาวะปุ๊บ คือหน้ายังอยู่ได้ ก็ต่อไปนะผมก็จะเป็นขั้นตอนของการลง shading highlight แล้วก็ blush นะครับผมสำหรับวันนี้เซเบอร์ใช้เป็นตัวนี้เลย Tarte นะครับผม ชื่อ Cheeky Clay Matte Face Palette นะครับผม ซึ่งในเนี้ยพุ่งตรงเลย คุณผู้ชายทุกคน หนึ่งอันเนี้ยมันครบ 3 อย่างเว้ย มันมีทั้งไฮไลท์ ทั้งแบบว่า blush on เนาะ แล้วก็ contour คือมันจบภายใน palette เดียว ในราคาที่แบบว่ารับได้อะน่าจะแบบประมาณไม่มั่นใจอะ 700-800 อะไรอย่างเงี้ย คือประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ คือซื้อตอนที่เขาเซลล์ด้วยประเด็นอะ <laughs> ก็ได้ราคามาค่อนข้างโอเคเนาะใช้ดีมาก เนาะ ก็เลือกใช้ เซเกอร์ใช้แปรงนะครับผม แปรงก็คือของอ่านไม่ออกอ่ะ ซึ่งซื้อมาจาก Shopee ทุกคน แปรงมันจะมีความเป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม จุ่มไปที่นี่ก่อนเลย blush นะครับ ปึ๊ดทีเดียวพอแล้วสะบัดออก นะฮะ แล้วก็ลงไปที่ช่วงบริเวณตา เทปเล่นจากกลางตานะครับผม ลงไปที่กลางตาอย่างนี้เนาะ บริเวณใต้ตานะ แล้วก็ปัดขึ้น สองฝั่งเลย ปัดขึ้นนะฮะ แล้วก็ถู ขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ขึ้นลงอย่างนี้ คือต้องบอกว่าทำไมถึงจิ้มแค่ทีเดียว เพราะว่า สีเขาค่อนข้างจะแบบว่า pigment สีค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ แล้วคือแค่ทีเดียวเนี่ยพอแล้ว เพราะว่าอะไร คือหน้าเราเป็นหน้าผู้ชายเนาะ มันก็คือต้องการความธรรมชาติที่สุดเนาะ คือถ้าเราลงมากๆเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นสีชมพูเยอะเนี่ยมันก็ดูแบบปลอมอะครับทุกคน เห็นไหม มันจะมีความชมพูแบบละเรื่อนิดเดียว เห็นปะ ต่อไป เราก็จะมาลงตัว contour เชฟเลือกใช้แปรงของ MAC นะครับผม เบอร์ 134 อันนี้คือเป็นแปรง เขาเรียกว่าเป็นแปรงแป้งในตำนานทุกคนของ MAC นะฮะ กันเบาๆ สะบัดออก นี่ ตรงนี้ปากจู นี่ก่อนเลย ลบคางก่อนทุกคน แล้วก็ช่วงขอบหน้าผากนะครับ ลงมาถึงช่วงหน้าแก้มนะฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ง่ายๆ คุณผู้ชายเลข3 นี่ เลข3 นะครับ เพราะอะไร ช่วงประมาณหน้าผากเนี่ยทำให้บริเวณที่ติดกับผมเนี่ยดูมีเงานะครับ แล้วก็ลงมาถึงช่วง หน้าแก้มข้างๆแก้มเนี่ยเพื่อลดอะไร ลดแก้ม เพราะว่าเซฟคนที่มีแก้มค่อนข้างเยอะนะฮะ ลดไปแล้วก็ช่วงคางอย่างนี้นะฮะ เป็นเลข3เนาะ ทำเหมือนกันเลย 2ฝั่ง นี่นะฮะ แค่นี้พอ คือมันอาจจะดูไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าเวลาเจอคนที่เราเห็นกันจริงๆอย่างเงี้ย มันจะดูชัดว่าเราแบบ แบบว่ามีเงาเงานิดนึง แบบมีการเล่นแสงเงานิดนึงอะไรเงี้ยฮะ ต่อไปก็จะลงเป็นตัว <coughs> ไฮไลท์ ใช้แปรงของยี่ห้อ Miracle by Melinda นะครับผม ซึ่งราคาถูกมากทุกคน นี่นะฮะวิธีการลงคือใช้ประมาณข้างๆเนี่ยครับ ข้างๆแปรงเนี่ยครับผม ถูเบาๆฮะ แล้วสะบัดแล้วเคาะออก นะฮะ แล้วก็ลงที่จมูกก่อน วิธีการลงคือเอาข้างที่เราแท็บมาเนี่ยฮะ ลงไปที่สันจมูกนะครับผม เบาๆ นะฮะอย่างเงี้ยฮะ นิดนึงแล้วก็เอาที่เหลือเนี่ย มากดช่วงหน้าแก้มที่เราลงตัวบลัชไปนะฮะเบาๆพอทุกคน อ่ะสักทีหนึ่งนะครับจุ่มสักทีหนึ่งเคาะออก ลงจมูกซ้ำ คางแล้วก็บริเวณหน้าผากนะฮะ เท่านี้เอง มันก็จะมีความแบบว่า เงานิดนึงนะครับแต่มันไม่ดูปลอมอะทุกคนมันดูเป็นหน้าผู้ชายอยู่นะฮะได้ทั้งไฮไลท์นะครับผม ตัว blush นะครับผมแล้วก็ contour ในระดับเดียวเลยของ Tarte นะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนของการลงลิปนะครับผม ลิปที่วันนี้เซฟเลือกใช้ก็แน่นอนครับเป็นของ Bobbi Brown นะครับผม ชื่อรุ่นว่า Extra Lip Tint นะครับผมสำหรับสีที่เซฟเลือกใช้วันนี้ก็คือสี Bare Raspberry นะครับเหมือนเดิมเลย นี่ ออกแดงๆอย่างนี้นะครับผมเห็นไหม นะฮะลงก็คือถูไปเลยจ้า ฮะ ลงเลยแล้วก็เม้มเบาๆ เสร็จแล้วทุกคนจบสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเซฟก็ จะลงคิ้วนะครับผมให้แบบว่าดูธรรมชาตินิดนึงเนาะเพราะว่าสีผมเรามีความแบบว่าออกน้ำตาลแต่ว่าคิ้วเรายังดำอยู่เนาะเซฟเลือกใช้เป็นมัสคาร่าของ NYX นะครับผมนี่นะครับ นี่ชื่อรุ่นว่า NYX Tinted Brow Mascara นะครับผม นี่ มันจะมีความแบบว่าหัวเล็กๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ วิธีการใช้คือเหมือนเดิมเลยนะฮะจากทิชชู่ขึ้นมารูดออกนะครับปึ๊บ เพื่อเอาออกนิดนึงแล้วก็สิ่งที่มันเหลืออยู่ตรงนี้มาลงที่คิ้ววิธีการคือเริ่มจากหัวคิ้วนะดันมันขึ้นทุกคน เพราะว่าคิ้วผู้ชายเนี่ยอย่าให้มันเป็นปลิงดันมันขึ้นให้มาดูเรียงเส้นนิดนึงแล้วก็จับแบบเขาเรียกว่า ไงให้มันเป็นไปทิศทางเดียวกันนะครับไม่ให้รกเนาะแต่ก็ไม่ให้หนาเหมือนกันทุกคนทำเหมือนกันสองฝั่งเลย นะครับ มันจะมีความออกสีน้ำตาลเข้มๆนิดนึงครับเขาเรียกว่าไงดีทำให้คิ้วเราอะสีแบบออกธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติไม่ดูแบบว่า เหมือนเราใช้ที่ทาคิ้วหนาๆอะไรอย่างนั้นนะฮะเนาะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าลงไปแล้วยังไม่มั่นใจอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าให้ใช้ตัวแปรงคิ้วอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นหัวขนาดเนี้ยเนาะทุกคน เนี่ย มันสามารถที่จะแบบดัดได้อย่างเงี้ยฮะ คือปัดออก นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปัดให้มันแบบว่า สีส่วนเกินออกไปแล้วก็ทำให้คิ้วเราอ่ะดูเรียงเส้นมากขึ้นด้วย นะครับ ปริ้งเป็นไงบ้างแต่งหน้าเสร็จแล้วเซ็ตผมเสร็จแล้วลุคสำหรับไปดูคิมมิงกยูนะครับผมนี่เป็นไงผมเรียบเป๊ะหน้าแบบว่ามีความแบบเขาเรียกว่านวลเนียนธรรมชาติดูไม่หนามากเกินไปนะครับผมแล้วก็ติดทนด้วยแหละเอาจริง เนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม แล้วก็ใครมีอะไรคอมเมนต์สอบถามติชมตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไปเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอกราบคุณผู้ชมนะครับผมฝากช่อง Safe House ด้วยนะครับผมกับรายการใหม่ชื่อว่ารายการว่า Safe Style นะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Safe ทางช่องโซเชียลต่างๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปให้เลยนะ ปริง นะครับผม ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่วันนี้ Safe Style ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
แต่ไม่เจอพ่อ
ธรรมศาสตร์เนาะใช่ไหม
Yes อ้าวถ่ายคลิปเหรอ
นะ เราทำรายการน้องวิน
วันนี้นะครับเราก็มาดูคิมิงกิกิยูกิว
คิมกยูบิน
อ่ะฮะ
ไม่ใช่คิมมินจะอยู่
เออ อ่ะถูกแล้ว
อ๋ออ้าวเขาจะแก้ให้นะเนี่ย
ใครถูกสักคน
คิม
แต่เดี๋ยวนี้สมาชิกของเราเป็นใครบ้างวันนี้ แล้วก็มีตัวแม่ตัวแม่
แม่
ไม่รู้จักเราด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
แรงมาก
คือไม่ใช่คือนี่เป็นคนไม่ดูเกาหลีไง
ดูค่ะ
แต่ว่า
ดูแต่จังกึมรอบที่18 ล้าน
คือแสดงว่ามาเพราะว่ารออย่างเดียวใช่ไหม
มาเพราะพี่เซฟชวนมา
เราก็อยากมาดูเนาะแต่งหน้าผมเป็นเป๊ะใช่ไหมน้องวิน
ใช่แล้วพี่เจทำให้เลยเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่ๆคนอื่นจากฟ้ารักกันนะครับ
ใช่แล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานแล้วนะครับผมต้องโชว์บัตรหน่อยสิ นี่ ดิ้ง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 นี่คือบัตรอะไรนะบัตรแข็ง
ไม่ใช่บัตร
ใช่ เดี๋ยวสิทุกคนโชว์บัตรสิเร็วทุกคนโชว์บัตรสิโชว์บัตรโชว์บัตรก่อน นี่คือวิดีโอค่ะ
เวลาพูดกับน้องแมวไทยแมวสยามให้พูดว่า sugar sugar รูน
Sugar Sugar Wrong.
ใช่
Sugar Sugar Wrong.
Sugar Fighting เชียร์คุณมิงกันอยู่นะฮะ โซโซ โซโซ เฮ้ยฮึบฮึบโอ้โห สุดยอด ขั้นต่อไปฮะขั้นที่3